น้องอีกรอบหนึ่งนะคะ มีบางคนถามมาว่าน้ำไหลแรงขนาดนี้ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวน้ำท่วมน้ำหลาก คือห้วยอ่างเก็บน้ำห้วยเสนงของสุรินทร์นะคะ มันจะเป็น ระดับไม่เท่ากันค่ะ นะคะ ตรงนี้ก็คือต่ำลงไปนะคะ ส่วนทางนี้นะคะ จะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ มันจะมีสอง หลายฝั่งอ่ะคือฝั่งนี้เนี่ยทุกคนจะเห็นไหมคะว่าน้ำยังไม่เต็มนะคะคือตรงนี้เป็นที่สูงนะคะ ด้านนี้สูง ตรงที่ล้นสปริงเวย์ก็คือเป็นที่ต่ำนะคะ อันนี้ ดูให้ดีๆนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็น้ำป่านะไม่มีไหลหลากแน่นอน เพราะว่าน้ำจะไหลมาจากอำเภอพนมดงรักนะคะ ไกลมากค่ะ ถึงจะมาถึงห้วยเนี่ยค่ะ ห้วยเสนงหรืออ่างเก็บน้ำห้วยเสนงนะคะ เมื่อคืนเก็บคลิปกลางคืนให้แล้วเนาะพร้อมพระจันทร์สวยๆ วันนี้ใส่บาตรก็เลยใส่บาตรเสร็จก็มีฝนตกนะคะ แต่ว่าจะมาให้ ถ่ายคลิปตอนกลางวันให้อีกรอบหนึ่ง เด็กๆเขาชอบ ระดับถนนด้านบนนะคะ คือจะสูง ให้ทุกคนเห็นนะคะ ก็คือยังไม่เต็มนะคะ ตรงนี้ ก็คือยังเก็บน้ำได้ฝั่งนี้แต่ว่า ถามว่าเก็บน้ำได้ไหมคงพอแล้วแหละค่ะ แต่ว่าพื้นที่มันต่างระดับไง พื้นที่มีความไม่เท่ากันมีสูงต่ำ ก็เลยทำให้น้ำล้นสปริงเวย์นะคะแบบนี้ ตอนพายุโนรีแม่คิดว่ามันจะท่วมน้อยกว่านี้นิดหนึ่งนะ ที่ทำคลิปออกไปก็คือ ยังไม่หลากเท่านี้นะปีที่แล้วอ่ะ อ่ะได้อยู่ได้อยู่จ้ะได้เรื่อยๆอยู่ ได้เรื่อยๆอยู่ อ่ะสู้ๆ ได้เปล่า บานสิ ได้ตัวหนึ่งว่ะ <laughs> โอเค อ่ะโอ้ย นี่ไตรซอไตรซอ ปลาขาวนี่มา8 โมงเช้าตอนนี้กี่โมงแล้ว10 โมงได้ยัง ได้โอเคเนี่ยปลาเนี่ยทอดกรอบๆอู้อร่อยสุดๆเลยเนาะ ไปวัดมาก็เลยเอามาถ่ายคลิปให้อีกคลิปหนึ่งโอเคสู้ๆหนาวไหม หนาวไหมลูก โอ้ยสนุกแท้ เราจัดฟงกีเนาะ เอาบรรยากาศกลางวันนะคะกลางวันแต่วันนี้ครึ้มไม่มีแดดค่ะ ฝนตกไปแล้วไม่รู้จะตกอีกรอบไหนเนี่ย แล้วไม่เอารถยนต์มาแล้วนะเนี่ยเข็ดเอามอไซค์มาเลย กลัวเข้าไม่ได้อีก ซิ่งมอเตอร์ไซค์มาจากเมืองเลยวันนี้ ตกซ่องเหรอ บ้านเองบ้านเองจ้ะ
แหมันห่างไปอ่ะ
ได้ไหมล่ะ เอาสวิงมาไปงั้น
สบายไม่ต้องไปหวาน
<laughs> เราก๊อกสองเราก๊อกสอง เขาพลาดเมื่อไหร่เสร็จเราแน่
ใช่ครับ
สนุกกันใหญ่เลย เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสจ้า น้ำท่วมที่สุรินทร์เขาไม่สวดมนต์นะจ๊ะเขาหาปลาจ้า โอ้มีแบบนั้นด้วย ปลาค่ะปลา อะไรจะเหมาะเข้าช็อตพอดีแท้ นี้ FC ดูให้หายข้องใจนะคะ ว่ากลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นนะคะ มันจะล้นมาแค่ประมาณตรงนี้นะคะ นะ ตรงนี้จะเป็นที่ ต่ำลงมา พอน้ำมันเต็มปุ๊บมันก็ทำให้ล้นไปเป็นน้ำตก ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ที่เห็นคอมเมนต์มาเยอะก็ขอบคุณนะคะ ที่เป็นห่วงนะคะ ที่ไม่ปล่อยคลิปไปเมื่อคืนนะ มันไม่ได้ <laughs> น่ากลัวแบบเห็นมันไหลคือมันเป็นชั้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 นตามขั้นบันไดหรือเป็น แนวหินเป็นร่องๆค่ะ มันก็เลยมีการเหมือนกับแรงโน้มถ่วงเนาะที่ไหลลงเหมือนแรงๆก็เลยดูเหมือนน่ากลัวนะ สำหรับคลิปนี้ก็ คงจะปล่อยให้ดูเช้ากับ ไม่เช้าเช้าแต่ไม่มีแดดนะคะ ฝนก็คงจะตกอีกวันเนี้ย พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปน้ำล้นสปริงเวย์ของ อ่างเก็บน้ำห้วยเสนงก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีมีความสุขปลอดภัยโควิดทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย
เค้กก็ได้ค่ะลูกเป็นอิสระสุรินทร์
วันนี้น้องบูโดอยู่แกใหญ่มาเที่ยวน้ำห้วยเหนงนะเนี่ย อายุ8 เดือนแล้วค่ะ นี่วันนี้แถมให้พิเศษว่าจะปิดคลิปแล้วนะ มาเที่ยวน้ำห้วย
อ๋อ
เพ
กลางปีกอะค่ะ
ศอะไรเอ่ยคะ
เพศผู้ค่ะ
เพศผู้รูปหล่อ
กลางปีกอะลูกอะกลางปีกอะกลางปีก
อ้าวโห กลางปีกสวยเลย
ครับ
กลางปีกสวยเลย รูปกับเขาหน่อย เหนื่อยอะลูก
เหนื่อยกลางปีกแต่เช้า
โอ้ อ้าวกลางแล้วกลางสวยๆแล้ว โอเคลูก เห็นไหมคะเนี่ยแม่คิดถูกนะเนี่ย เอามอไซค์มาเนี่ย แค่สายๆคนเริ่มมากลับจากทำบุญแล้วมั้งเนี่ย มาเล่นน้ำกันละ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ รถมาจอดกันต้นห้วยอ่ะ จะเต็มแล้วเนี่ยค่ะจะเต็มแล้ว ใครอยู่ใกล้ๆอย่าเอารถยนต์มานะคะมามอเตอร์ไซค์สะดวกที่สุดแนะนำนะคะ ถ้าอยู่ใกล้ๆอย่ามารถยนต์ จะไม่มีที่จอดค่ะ นู่นน่ะยาวไปถึงข้างในแล้วค่ะนู่นน่ะข้างล่างนู่นน่ะ ว่าจะปิดคลิปให้ไม่ปิดสักทีเอามาต่อตรงนี้หน่อยเห็นเขามาดักรอตรงนี้ค่ะน้ำที่มันไหลลงมาจากห้วยอ่ะ ก๊อก3ก๊อก2น่าจะได้ปลาอยู่นะคะตรงนี้ เนี่ยที่ ห้วยอยู่ด้านบนใช่ไหมคะก็คือไหลลงมาข้างล่างนี่ มีคนบอกว่าน้ำท่วมให้สวดมนต์ แต่บ้านเราไม่สวดมนต์หรอกน้ำท่วมก็หาปลาสิคะ ใช่ไหม บ้าเหรอน้ำท่วมมาสวดมนต์ ไตรบอก ไตรกองกุ้งบ่น่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
กุ้ง
เฮ้ยโม
โอ้นี่ไง นี่ไงปลาขึ้นแต่ตัวน้อย
อันนี้มันเป็นปลากัดครับ
อ๋อปลากัดบ่เอ้าปลากัดไม่มาอยู่ตามนี้เหรอ มันหลุดมาจากบ้านใครบ่
บ้านเรานะครับผม
กัดธรรมดาเนาะ
ครับธรรมดา
อ๋อไม่ใช่กัดโอ้ยนี่ไงนี่
เขาเรียกว่าปลาหมัดตัวนี้ว่าปลากัด
ปลาหมัดปลากัด เอ้าเจอปลาเฉยเลยพี่น้อง ปลาเยอะนะคะนี่โอ้ยนี่ไงนี่ไงพี่น้องปลาขึ้นมาเฉยเลย เล่นน้ำอ่ะ ดูบรรยากาศกลางวันมั่งเด้อกลางคืนถ่ายให้ดูละ คลิปสุดท้ายแล้วเด้อ FC ไม่ต้องเรียกร้องให้มาอีกเด้อ เขียนมาแล้ว FC เดนมาร์กหรืออะไร อยากดูอะไร น้ำล้นสปริงเวย์ค่ะ ฮะยายอ้น ยายปลาอ้น เอาไปเลย2คลิปยาวๆ จวดจวด